ขันเงิน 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 เป็นบ่าวส่ำน้อยแล้วพี่น้อง ไอ้ขันเงิน แต่ก่อนคิดว่าอีนางขันเงิน ที่ไหนได้ มันเป็นตัวผู้ ไม่ใช่ตัวแม่ เออ เฟตโต นั่งอยู่ไสมันก็นำมานั่งนำครับ บักเฟตโต มันคิดฮอดอาจารย์คม ประจบประแจง แต่หายามบอกมึนคัก เฮานั่นเฮานี่ เต้นใส่นั่น เต้นใส่นี่ เต้นใส่คน ขังไว้อยู่ในบ้านก็ยังเต้นอยู่ประตู โอ้ย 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 เฟียอะไรเถอะ ไป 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 เร็ว เร็ว ไป ออกไปหม่องอื่นไป เร็ว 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 อย่าเฟียนะไอ้ห่า ไม่ชอบมันเฟียนะ เร็ว หมาพันธุ์บางแก้วครับพี่น้องครับ คลิปนี้อาจารย์คมไทยลงช่องของแม่บ้าน ของแม่เนื้อครับ ให้พี่น้องเบิ่งสัตว์เลี้ยงแต่ละตัว มีหยังแน่ มีหมาสามตัวครับ แมวสามตัว แมวแม่สองตัว แมวเถิกตัวหนึ่ง หมาสามตัว หมาแม่ตัวหนึ่ง หมาเถิกสองตัวครับ ตัวที่พี่น้องเห็นอยู่ขณะนี้ก็คือ พันธุ์บางแก้วครับพี่น้องครับ พันธุ์บางแก้ว พันธุ์บางแก้ว อีกตัวหนึ่งพุดเดิ้ลครับ ชื่อมันบักลาเม่ หมอนี่ชื่อว่าบักเฟตโต แล้วตัวหนึ่งเป็นหมาหลงมานะครับ แม่บ้านเพิ่นเอามาเลี้ยงไว้ในสวนสัตว์ มันตั้งชื่อว่าคิตตี้ ชื่อม่วนกว่าคนอีกเพิ่น <laughs> แล้วก็อีแมวอีกสามตัวครับ อีนางถุงเงิน อีนางถุงทอง แล้วก็หมอขันเงินครับ ตัวเถิก ไปทางไหนบุ ฝนตกมาอีกแล้วพี่น้องครับ บักนาวดกหลายจนสิโค่น